ครับผม คลิปนี้ก็อยู่กับช่อง Visa Birdy ThreeInOne วันนี้จะมารีวิวแผ่นเพลง VCD Karaoke ครับ นี่ครับ นี่คือเซียนโอเกะชุดที่สามครับ คลิปที่ละคลิปนู้นก็คือที่รีวิวเนี่ย ชุดที่หก เมื่อได้มาเมื่อ สิ้นเดือนพฤศจิกายน ยนปีหกสามเมื่อปีที่แล้วครับ ข้างในซองจะประมาณนี้ครับมีเป็นกล่องกระดาษ รายละเอียดนู่นนี่ครับ ข้างในจะเป็นกระดาษ แล้วก็แผ่นไม่มีอะไรครับ แต่ทีนี้ได้ชุดที่สามมาด้วย เพิ่งได้มาเมื่อวันอังคาร สัปดาห์นี้แหละ เมื่อไม่นานนะนี้ครับ หน้าตาปกเป็นอย่างนี้ครับ อาจจะมีสัญลักษณ์ก็คาราโอเกะครับ สีพื้นหลังสีส้มไม้ โอเคอย่างนี้ ส่วนไอ้ตรงนี้คือเป็น ตัว title ของ แกรมมี่คาราโอเกะสมัย อันเก่าๆก่อนมาทำใหม่ ไอ้ด้านล่างนี้คือเป็นพวกศิลปินของสังกัด จี เอ็ม แกรมมี่ แล้วก็มีตรงนี้คือ จี เอ็ม แกรมมี่ เอ็ม เจ แกรมมี่บิ๊ก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นี่คือ home อันนี้คือ home คาราโอเกะกับ คาราโอเกะ from commercial อันนี้ ตึก บ้านสีเขียวกับตึกสามสีครับ ประมาณนี้ครับ ส่วน ด้านหลังก็มีชื่อเพลงทั้งสิบสี่เพลงมารวมกันครับ อ่า แล้วก็มีรหัสดาวน์โหลดด้วย แต่ว่ามันยุคสมัยก่อนไม่ใช้แล้ว ช่วงนั้นที่ไม่มีฟังเพลงออนไลน์สตรีมมิ่งทั่วไปครับ ส่วนอันนี้คือปีใบอนุญาตด้วย เป็นเป็นเป็นลักษณะซองด้วยครับ สงวนลิขสิทธิ์สิงหาคมปีสี่เก้าแต่อันนี้เป็นปั๊ม ผลิตที่สองครับ เป็น ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบวันที่ผลิตหนึ่ง ตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบวางจำหน่ายสิบห้า ตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบครับ เอาประมาณนี้ เดี๋ยวเป็น อันนี้คือสัญลักษณ์คำว่า บี บี ซี เลือกเพลง Playback Control ก็คือ เลือกเพลงได้มี Title Control หลังแผ่น มีคำเตือน Title นู่นนี่ครับ เดี๋ยวดูแกะภายในว่าเป็นอย่างไร สักครู่นะครับ โอเคครับ แกะเรียบร้อย ซองเป็นลักษณะเป็นกระดาษ แข็งครับ เป็นกระดาษทั่วๆไป มันรูปมันมีลื่นๆนิดหน่อย โอเค ก็พอได้ครับสภาพ ตัวแผ่นจะเป็น สีเหลืองครับ แล้วก็ไอ้ กลมสีส้มครับ มีลายชื่อเพลงอยู่ตรงนี้ครับ วงไปครับ มีเพิ่มเติมคือโฮมคาราโอเกะบ้านสีเขียวตึกสามสี่คาราโอเกะ from commercial แล้วก็มี มีรหัสกท มาด้วยครับ แล้วก็มี วิธีการใช้ คาราโอเกะการเผยแพร่ออกสื่อหรือสถานประกอบการครับ จะแกะภายในดูเดี๋ยวจะเล่า ไอตัวนี้ให้ดูลืมอีกคลิปนู้นต้องขออภัยด้วยครับ ลืม ลืมนิดหน่อยครับ เดี๋ยวแกะเก็บเก็บก่อนแป๊บนึง ก็คลิปนี้ก็รีวิวประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาอธิบายเกี่ยวกับ เอ โลกเอนี่ดูครับ เดี๋ยวบอกอีกทีลืม ลืมหน่อยครับ เดี๋ยวแป๊บนึง เอาอัลบั้มอื่นครับ อันนี้ก็คือโฮมคาราโอเกะบ้านสีเขียวคือ ใช้เพื่อความบันเทิงที่พัก ที่พักอาศัยเท่านั้น ส่วน ตึก คาราโอเกะ commercial ตึกสามสีก็คือ ใช้สถานประกอบการ ความบันเทิง เทิงโดยที่ ได้เราได้รับอนุญาตเรียบร้อยแล้วครับ ครับ อันนี้ต้องอธิบายให้ ให้ได้เข้าใจครับ ในสองโลโก้นี้ส่วนใหญ่ก็คือ คือรวมฮิตถ้ารวมฮิตอย่างเดียวก็ใช้บ้านสีเขียว เพราะว่าเป็นเอาค่ายอื่นมาใส่ เพราะว่าตัวตึกสามสีโดยไม่ได้อนุญาตโดย โดยประมาณนี้อย่างเดียวครับส่วน สตูดิโออัลบั้มจะใช้สองอย่างอย่างเหมือนเดิมครับ ถ้ารวมฮิตจะเป็นบางชุดจะใช้โฮมคาราโอเกะอย่างเดียว โดยเมื่อ เมื่อรวมกับค่ายแกรมมี่แล้วมันรวมกับค่ายอื่น อื่นด้วย ก็จบการประมาณ นี้ครับกับการรีวิว VCD Karaoke ได้มาเมื่อไม่นานครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สงสัยผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัย ด้วยนะครับ อย่าคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ ที่รับชมขอบคุณครับ